ลูกหลานป่าคือดีแท้ กินขนมบ่นี่กินขนมบ่ บ่กิน <laughs> เอาขนมมาให้กินนี่บ่กินบ่
ไปหยัง
ไปเลาะเล่น มาถ่ายวิวนี่ได้ถ่ายคลิป ฮะ
ไปนบมือนะเพื่อนเด้อ
ผู้ใดเป็นผู้เสี่ยงตาย
นบมือนะเพื่อนเด้อ นบมือหามนบมือแม่ก็เป็นนักเรียนดี
เอา เอา ขอขอบใจ ปันเดียวเด้อ ขอขอบใจ อันนั้นน้องใช่บ่ อ๋อน้องมาซักละอ้ายหรือมาหอบขึ้นไปตาก อันนั้นเหรอน้องฮะน้องสาว ที่เตะบอลใส่อ้ายเมื่อกี้นี่ฮะ เตะบานใส่ฮะ โอ้เบิ่งรถเขาเจ้าขึ้น คือบ้านนี่ฮะ แบบ รถใหญ่ก็ขึ้นได้เลย ขอบใจ ไปใช้เบะ ฮะ มาแต่พูดสิไปพูดไปเลาะบ่ บ้านเจ้าอยู่ไหนบ้านทางหลังพูอ๋อทางนี้บ้านนี้อ๋อไปเล่น
บักตาได้กับใจเอาได้ก็ได้แต่ให้บักตานี่ได้บักตา
นี่บักตานี่
อ๋อเอา
บักตาได้แต่ให้บักตาก็ได้
ขอขอบใจ เอาคนอื่นมาเอาสั่นมาเอาน้ำ
มาอีก
มาอีกเอา ผู้
ใจ
อันนั้นเดี๋ยวบ่เอาบ่เสื้อขาวนั่นบ่เอาบ่
เอา
เอาเนี่ย
เขาเอาเลยเสือขาวอย่างเสือขาวใจ
นั่นนะ สวัสดีครับทุกคนสิพาไปล่อชมบ้านท่าแขนนะครับหากออกมาจากบ้านนาโพแล้ว เบิ่งวิวข้างทางเขาเจ้า หัว เอาทำร้ายร่างกายกันเด้อนี่เด้อ เขาเจ้ามีหัว แล้วก็สายไฟของไฟของมันเลย อ๋อนี่ ตรงนี้ปลูกผัก ปลูกหยังเบะผักหยัง เบะ ปลูกผักหยัง ฮะ ปลูกทุกผักเลย ป่า ไปขายใช่ป่ะนี่กินเองนี่บ่หรือขาย กินเอง โอ้ <laughs> ที่ไผ่ที่เฮาเลยได้จับจองแบบคุด แปลง ป่าเอ็นยังอะนะเอ็นยังกัน ปลูกยังแบบ
ยาง
กอกดินปลูกยาง
โดย
ปลูกยางพารานี่บ่
โดย
อ๋อนี่รับจ้างกอกบ่หรือจังได
บ่
ลูกเจ้า
ให้เอา
อันนี้ฮะ
โดย
ลูกหลาน อ๋อ ลูกหลานป่าคือดีแท้ กินขนมบ่นี่กินขนมบ่ บ่กิน <laughs> เอาขนมมาให้กินนี่บ่กินบ่
ไปหยัง
ไปเลาะเล่น มาถ่ายวิวนี่ได้ถ่ายคลิป ฮะ
ไปนบมือน้ำเพื่อนเด้อ
ผู้ใดเป็นผู้เสี่ยงตาย
นบมือน้ำเพื่อนเด้อ นบมือหามนบมือแม่ก็เป็นนักเรียนดี
เอา ขอขอบใจ ปันเดียวเด้อ โอ้ยบัดนึกว่าเพิ่นจ้างกอกเดี๋ยวมาหาเงินฮะ
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างเลย
ให้เอาเอง
เล่นไปพร้อมแล้วก็ให้เองเลยเนาะ
แม่น
ป่า
เอ้า
คือมันแท้ผู้สาวน้อยอยู่นี่ อันนี้เอามาก็มาแต่อาบน้ำ
ขึ้นอยู่
โอ้ยเสื้อกับบ่ใส่ผู้สาว ไป
เนี่ยเออน้อยๆได้เหรอ
ฮะ อันไม่เนี่ย
ได้หรือยัง
ได้ละ
บ่รู้
มาแต่ไซอันนี้ผู้บ่าว ซักเครื่อง กินบ่ขนม <laughs> ขอบใจ อันนั้นน้องเจ้าบ่ อ๋อน้องมาซักละอ้ายหรือมาหอบขึ้นไปตาก อันนั้นเหรอน้องฮะน้องสาว ที่เตะบอลใส่อ้ายเมื่อกี้นี่ฮะ เตะบานใส่ฮะ โอ้เบิ่งรถเขาเจ้าขึ้น คือบ้านนี่ฮะ แบบ รถใหญ่ก็ขึ้นได้เลย ป่าแต่ต้องใช้ความ หารถอันนี้คือแบบแข็งแรงขนาด โอ้ เพิ่นเอาน้ำมาส่งแบบตกแบบป้า สุดยอดแท้ โอ้ทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราสิขับรถไปเบิ่งว่าเป็นจังได ไปจนสุดบ้านเลย ฮะ กินเป็นบ่ขนมนี่ เอาปะกินขนมปะ มาไหม มาเร็ว อันนี้นี่ก็ได้กินนี่
มาเนี้ย
หือทุ อะ ไปทางได้บ่นี่ ไปพุ่นไปบ้านไหนอีกบ้านหนึ่งอะบ้านหยัง บ่มีบ่ สุดผู้สุดทางผู้บ้านเลยวะ นี่เด้สะ นี่บ้านหยังนี่นี่มาเบิ่งดู อันนี้บ้านหยังฮะ นี่บ้านหยังนี่
บางแก้ว
บ้านช่างแก้วบ่ตรงไปนี่เราไปพื้นบ่ บ้านสร้างบ้านหนึ่งก็
บ้านคุณแก้ว
บ้านพลแก้ว
คุณแก้ว
กินแล้วบ่ขนมเอาบ่ บ่เอา บ้านพลแก้วเดี๋ยวเราสิตรงไปเรื่อยๆ ขายขนม ครับ บ้านนี้ก็มีผู้สาวหลาย สุดยอด ทำไมคุณสิไปบ้านพลแก้วกันวะ ไป พุ่นเป็นบ้านพลแก้วทุกคน มันอยากมืดแล้วเดี๋ยวเฮาสิ กลับและทุกคนป่า6:30แล้วเฮ้ย4:30แล้ว
แสงสิเบิดเลยนี่
โอเค จะพาทุกคนมาเบิ่งประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว รอบหน้า จะพาไปทัวร์หลายกว่านี้เนาะเพราะว่า
ออกมา
มันยามหนาวแล้วลมไอ้เมฆมันบังแดดเมื่อไหร่
เขาออกมา บ่ายเนาะ
บ่าย 3
เออ
ขนาดบ่าย 4 โมงได้นี่ 4:30ได้นี่มันแสงสิเบิดละ เพราะว่ามันยามหนาวเนาะย่านเขาออกไปแล้วมันมืด มันอันนั้นมืดกว่านี้นะครับก็เลยว่าเดี๋ยวสิกลับก่อน แต่บ้านสองบ้านนี้เนาะบ้านนาโพกับบ้าน หนองแคน
ท่าแคน
ท่าแคนนะครับ แต่ถือว่า เป็นบ้านที่มีบรรยากาศดีขนาดบ๊ายบายทุกผู้สาวน้อย บ๊ายบาย <laughs> กินขนมคักเลย นี่ครับวิวดีมากเลยเนาะถ้ามื้อนี้ฟ้าเปิดนะมันสิ งามกว่านี้เลยนะครับแต่ว่า มื้อนี้มันฟ้าปิดนะครับเมฆหลาย แหง แต่ว่ารถเขาเจ้าแบบเข้าออก
โอ้
รถเขาเจ้าเข้าออกหลายกันนะ ป่าเป็นตะแตะนะว่าเล็กเล็ก ผู้ใดยังไม่ได้ขนมฮะ ฮะผู้ใดยังไม่ได้ขนมเอาปะ เอารอบสุดท้ายสิมืออะไร เมา ขอบใจ ไปเบะ ฮะ มาแต่พูดสิไปพูดไปเลาะบ่ บ้านเจ้าอยู่ไหนบ้านทางหลังพุอ๋อทางนี้บ้านนี้อ๋อไปเล่น เนาะ โอ้โห โอ้ ต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะแล้วมันชันด้วยนะ ชันมากเลยนะ ทุกคน นี่
เนี่ย
เอา เดี๋ยวแจ้ง ผู้ใดยังบ่ได้ขนม ผู้ใดยังบ่ได้ขนมฮะ บ่เอาบ่ มาแม่มาเอาเดี๋ยว บักใดบักชาย
บักซานี่เลย
บักชายนั่นบ่
บักตาได้กับใจเอาได้ให้บักตานี่เลย
อ๋อเอา
บักตาได้จะให้บักตา
เอาคนอื่นมาเอาฉันมาเอาน้ำ
เอาอีก
มาอีกเอา ผู้ อันนั้นเดี๋ยวบ่เอาบ่เสื้อขาวนั่นบ่เอาบ่
เอา
เอาเนี่ย
เขาเอาเลยเอาอย่างเสือขาว
นั่นน่ะ พากันไปใช้ป่ะนี่ พากันไปใช้ ทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะตามมาเบิ่งบ้านท่าแคนเนาะ <laughs> ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ